ธัชพล นี่เธอมาเล่นเกมอีกแล้วเหรอ งานนะส่งหรือยังลูกฮะ ต้องให้เรียกแม่เธอมาพูดไหม ฮะ ทุกเทอมเลยนะเธอน่ะ ธัชพลถ้าเธอคลัชไม่ได้นะ เธอติดรอ ธัชพล
ตัชพล
ยังธัชพล
มันรู้เรื่องป่าวะนะ
ไม่รู้
ธัชพล นี่เธอกล้าเมินใส่ครูเหรอ ธัชพล เธอมองหน้าครูเดี๋ยวนี้เวลาพูดกับครู ธัชพล
ไอ้เหี้ย
นี่เธอกล้าเมินครูขนาดนี้เลยเหรอ กูไปละ มันไม่ได้เปิดไมค์เหรอ
ไม่รู้ว่ะน่าจะไม่ได้
น่าจะ
เออวะ
เปิด มัน180 ชั่วโมงนี้อาจจะไม่มีคน
อุ้ยแล้วดู หัวนมใหญ่ด้วยเนี่ย
แบ็คมึงพูดดิทัชพลอย่าลืมไปกดติดตามเพจแบ็คชัฟเฟิล
ทีมนู้นแม่ง อาจารย์ใหญ่
<laughs> ธัชพล เธออย่าลืมไปกดไลค์เพจ Black Shuffle ด้วย นี่คือคะแนนพิเศษ เข้าใจหรือเปล่า ไม่งั้นเธอจะไม่ผ่านในเกรดวิชานี้ ธัชพล เรียนก็ไม่มานะเธอน่ะ
แปะดูดแดง
ถ้าเวลาเรียนไม่พอเธอจะไม่สามารถผ่านชั้นปีนี้ไปได้
เอลองหมดเลย
ธัชพล นี่เธอชอบโดราเอมอนเหรอ น่ารักดี ธัชพล ไม่มีใครสอนเธอสเปรย์เลยเหรอ
เล่นทุกเรื่องเลย
กดเมาส์นะกดเมาส์ เข้าใจไหมเนี่ย หันมามองหน้าครูเดี๋ยวนี้
มันไม่ได้เปิดไมค์แน่
ธัชพล
แม่งไม่ได้เปิด
กูมันบล็อกมึงไปแล้ว
<laughs>
ทีมมันก็เก่ง
ธัชพล เธอไม่เล่นกับครูหน่อยเหรอ
พิมพ์บอกแม่งเปิดไมค์เปิดเสียงหน่อย
เล่นถูก
เอลองสองตัว
อ่าฮะ
<laughs> มันพิมพ์จุด มันพิมพ์จุด
เฮ้ย <laughs> เนี่ยแล้ว สีบนหัวมัน <laughs> ตรงตาโดเรมอนพอดีนะเหมือนหน้ากาก
พิมพ์ไทยไปหาแม่ง กูเผลอพิมพ์ออวะ
อืม
ครูจะฆ่าเธอ
ธัชพลถ้าเธอไม่พูดกับครูนะ ว่าเราไม่ได้เปิดไมค์ <laughs> เปิดไมค์เดี๋ยวนี้เลยนะธัชพลครูต้องการพูดกับเธอ
พิกเซลก็อยู่นี่
ครูโหดไหมล่ะธัชพล A short มาแล้วธัชพลเธอรีบไปเดี๋ยวนี้เลยนะ นั่นเพื่อนธัชพล
เฮ้ย
เธอจะถูกหักคะแนน
มันเปิดแล้วมันเปิดเสียงแล้ว
<laughs> ครูเชื่อว่าเธอต้องครัชได้ธัชพล ธัชพลระวังแฟลช ธัชพลสเปรย์ดีๆ
สเปซ
ธัชพลระวังโดนมีด นั่นไงธัชพล เธอเป็นแบบเนี้ย ครูถึงต้องเรียกแม่เธอมาคุย
ผมให้เพื่อนยิง
เพื่อนเธอก็พอกับเธอเลยเพื่อนเธอชื่ออะไร
แบ็คไหม บอกให้ออกไปอะไรวะอย่าลืมไปกดไลค์เพจ Black Shuffle
อย่าลืมไปกดไลค์เพจ Blackshuffle
ที่เป็นคะแนนพิเศษ
คนยิง
เยี่ยมมากธัชพล
โดนลอยหลัง
assist ครูเอง
บวกคะแนน10 คะแนน
ระวังหลังด้วย ถ้าเธอฆ่าไม่ได้เธอจะติดรอ
ขัดได้เกรด 4
ธัชพล เธอตั้งไว้ตัวอะไรเธอยังไม่รู้เลย แล้วครูจะรู้ไหมเนี่ย หืม เยี่ยมมากธัชพล เธอทำได้ดีทำต่อไปธัชพล อ่ะเขียนก็ตาย <laughs> ถ้าเธอยังทำแบบนี้อยู่คะแนนจิตพิสัยเธอจะเหลือ0เข้าใจไหม
เอ้าอยู่ในแม็กเฉย
ครูให้เนเกฟ
<laughs>
ให้เนเกฟมันดิ
นะอันนี้ของกู
เอ้า เยี่ยมมากธัชพลครูจะตามไปดูเธอและคอยควบคุมพฤติกรรมของเธอ
ครูให้เด็ก
ธัชพลเธอยังไม่ทัน ธัชพลเธอไป A short กับครูเดี๋ยวนี้
ให้มันปาไฟให้มันปาไฟ
เอาไฟ
ทำไมวะ
เราจะได้ลงไปเหยียบไฟกัน
<laughs> ธัชพลเธอจะต้องทำตามที่ครูสั่ง
ซื้อไฟซื้อไฟซื้อไฟ
ซื้อโมโลทอฟเดี๋ยวนี้ ระเบิดไฟนะเธอรู้จักไหม
ซื้อแล้วไว้ซื้อแล้วไว้ไปไปไปตามตาม
<laughs> ธัชพลเธอปาลงที่ ลงตรงนี้เลย ปาลงในไซต์
มันจะไปไอ้ช็อตมันจะไปเอ้ย
ไม่ธัชพล ไม่ธัชพลเธอทำผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง ครูจะให้โอกาสเธอ
ปามิดก็ได้ปามิดก็ได้
จากนั้น
ปาไปไหนปามิดตรงนี้ตรงประตู
ปาไปที่รถคันนั้นเดี๋ยวครูจะนำเธอไปเอง ตามครูมา
รู้ตัวแล้วมั้ง
<laughs> มันจะโกรธครูปะวะ
ปาไปไหน
ตรงนี้เลย ครูจะหลบให้ ปาเลยทัชพล โอเล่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 
ไม่ทันเลยเหี้ย
ไม่ตายอ่ะ
อะไรเนี่ย
มันเปิดไว้แล้วเว้ย
สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย
ครูจะบวกคะแนนจิตพิสัยเธอเต็มไปเลยทัชพลเธอพูดได้แล้ว <laughs> เอาใหม่ทัชพลเราเกือบทำสำเร็จแล้วเอาตรงนี้เลย
พอเถอะพอเถอะ
<laughs>
แม็กบอกไป
ครูจะไม่ให้เธอผ่านในวิชานี้วิชา Counter Strike Global Offensive ทัชพลครูมีแผน ปาไฟไปตรงมิด เชื่อครู ไม่ทำไมเธอครูจะเรียกผู้ปกครองมาพบครูจะฟ้องให้หมดเลยพฤติกรรมที่เธอปฏิบัติต่อครู ครูได้ตัวหนึ่ง ทัชพลเธอทำได้ดีมาก เก็บบอมแล้วไปวางบีไปวางบีทัชพล ไม่ ทัชพลอย่าลืมไปกดไลค์เพจ Black Shuffle ด้วย คะแนนจิตพิสัย5คะแนน
ได้
มัน
โอเค
ได้
บอกได้
เจอกัน
ได้ด้วย
เกมเจอกันด้วย
โอเค
เหี้ยคืออะไรวะ